ก้อนหิน ลูกคลอง ที่ทำกระต๊อบ เนี่ย ดูเอาเอง ไปสุดนู่น เหลือป่าไม้อยู่นิดเดียว นอนกันตรงนี้สักเดือน สักปี กินข้าวกลางลาน ผมยกกระต๊อบตรงนี้ อยู่ใกล้ๆ น้ำคลอง โอ้ มันโหดเหลือเกินชีวิตนะ